อ่ะ โอเค
ค่ะ โอเคค่ะค่ะ
อ่ะสวัสดีครับนะฮะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวัน ที่ตื่นนอนขึ้นมาแล้วก็เจอผู้เสียหายของข้าวยี่ห้อหนึ่ง กอจุดรอจุด นะครับอย่างที่เคยบอกไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่ไป ดำเนินการเรื่องนี้ที่สภ.เมืองสกลนคร หลังจากวันนั้นมีผู้ติดต่อเข้ามาเพียบเลยครับเต็มไปหมดเลยครับ นะครับอีกท่านหนึ่งที่เดินทางมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์อีกท่านหนึ่งนะครับขออนุญาตไม่เอ่ยนามไม่เอ่ย ไม่เอ่ยนามแล้วก็ไม่ขอแสดงตัว นะครับวันนี้พี่เขาเดินทางมาหาผมที่กกอกเลย นะครับก็ได้คุยในเรื่องหลักการกันเรียบร้อยแล้วได้ยินข่าวว่ามีผู้เสียหายอยู่อีกประมาณกลุ่มหนึ่งประมาณสักสิบคน แล้วก็สักครู่หนึ่งเมื่อกี้ที่นั่งอยู่ก็มีคนโทรมาอีกสามสิบกว่าคน
ครับ
นะครับเป็นกลุ่มของบ้านดงมะไฟตำบลขมิ้น นะฮะ วันนี้ก็เลย ขออนุญาตพี่เขาบันทึกเทปสักนิดนึง เกี่ยวกับเรื่องความเสียหายของเขาแล้วก็เขา ถูกชักชวนเนี่ยในกรณีนั้นเนี่ยได้โฆษณามาอย่างไรนะครับ ผมจะเรียกชื่อเล่นๆว่าพี่เอแล้วกัน
ครับ
ค่ะ
นะครับถามพี่เอของพี่เอนี่ ของพี่เอนี่โดนโดนความเสียหายไปประมาณเท่าไหร่ครับ
สองแสนบาท
สองแสนบาทเฉพาะคนเดียวนะฮะ
สองแสนบาท คนเดียวอ๋อ
ยัง ยังไม่รวมกับลูกทีมอื่น
ครับ
ไอตอนที่เขามาชักชวนพี่เอเนี่ยเขาเขาชักชวนว่ายังไงครับ
ก็
เขาเหมือนว่าเสนอมีเงื่อนไขผลประโยชน์ให้ยังไง
ใช่ก็ชวนมามามาช่วยชาวนาในการ
อ๋อบอกว่าคือให้มาช่วยกันซื้อข้าวช่วยชาวนา
ใช่
อ่าเหมือนกันเปี้ย
ซื้อข้าวเป็นข้าวคุณภาพแล้วก็เพื่อพัฒนา
ออร์แกนิกไหมออร์แกนิก
ใช่เป็นข้าว
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ออร์แกนิก
อ๋อ
แล้วก็ ที่สำคัญก็คือ เราจะทำเราจะช่วยชาวนาให้ได้ขายข้าวในราคาที่ สูงขึ้น
อืมอืม สาเหตุที่พี่ หลงเชื่อแล้วอยากจะซื้อเพราะหนึ่งคือเขาบอกว่าเป็นการช่วยชาวนา
ใช
ส่องเอ่อแผนการตลาดของเขาที่เขา มีการโฆษณาว่าจะได้ผลประโยชน์ตอบแทนที่ค่อนข้างเป็นยังไงฮะ
คือ คือมันลงทุนก็คือคือลงทุน unit ละอ่า unit ละห้าพันบาทและค่าส่งสินค้าอีกสามร้อยห้าสิบบาท
อ่า อ่าเขาจ่ายเรายังไง
อ่าเขาจ่ายบอกว่าเขาก็จะ ให้ข้าวเราไป ชุดหนึ่ง
อ่า
เสร็จแล้วเขาก็จะมีเงินปันผลให้เราวันหนึ่ง
อ่า
คือเขาจะจ่ายตั้งแต่หนึ่งบาทถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวัน
อ่าแต่ของพี่ได้วันละเท่าไหร่ครับ
อืม
อ่ายังไม่ได้เลยค่ะ
อ่าโอเคประมาณเนี้ยก็คือมีปันผลรายวัน
ใช่เป็น
เราได้ไหม
เป็นระยะเวลาสองเดือนหกสิบวันไม่ได้ทั้งข้าวและไม่ได้ทั้งเงิน
อ่าเราได้ไหม ไม่ได้ทั้งข้าวไม่ได้ทั้งเงินนะอันนี้เจ็บปวดตรงนี้
อ้าว อ๋อ
เพราะว่าเขา
คือ ข้าวก็ไม่ได้เงินก็ไม่ได้
ใช่เขาเขาก็จะจ่ายเป็นรายวันก็จริงแต่ เขาก็จะจ่ายสิบห้าวันครั้งหนึ่ง
อ่าโอเคคือไม่ได้เป็นไปตามสัญญาที่ตกลงกัน่
ใช
นะครับ เอ่อในส่วนของผู้เสียหายท่านอื่นที่อยู่กาฬสินธุ์เนี่ย ทุกคนก็คือลักษณะเดียวกันไหม
เหมือนกันเพราะว่าเรามาฟัง
เหมือนกันหมดนะครับ
แล้วก็สถานที่เรามาฟังอ่ะมัน
เออ
มันเป็นสถานที่น่าเชื่อถือ
อ่า
อืม ๆ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราดูดูการเปิดตลาดเปิดสำนักงานของเขาเนี่ย
อ่ามีผู้หลักผู้ใหญ่นะมีผู้หลักผู้ใหญ่
มีตั้งแต่ระ ระดับผู้ใหญ่ในจังหวัดมา
อ่าโอเคโอเค
อืม
มันสร้างความน่าเชื่อถือให้เรามาก แล้ว
ครับ
ครับ
ก็ไอ้ที่ที่เขาบรรยายมันไม่ใช่โรงแรมหรือร้านอาหารนะ
อ่า
อืม
มันเป็นบ้านของเขา
คือสำนักงานบริษัทเลยอ่าโอเค
ถูกต้องเลยค่ะแล้วมันมันมันทำให้เราเอ่อก็นั่งเออมันเป็นไปได้หรือว่า
อืม เชื่อใจ
จริงๆการที่เราไปลงทุนช่วยเขาเนี่ยช่วยซื้อข้าวชาวนาจริงๆเรามีความหวังว่าอะไรครับ
เรามีความหวังว่าเออเราก็เป็นลูกชาวนาเนาะ
ครับ
อ่าอย่างน้อยๆดูภาพสวยงามมากเลย มันมีมันมีโรงมันจะมีโรงสีมาตรฐาน
อืม
มันจะมีกลุ่มชาวนา
อืม
แล้วที่สำคัญคือชาวนาของเราเนี่ยมันเป็นกระดูกสันหลังที่กรุบๆอ่ะ
อ่าซึ่ง
ซึ่งเราก็อยากให้เป็นกระดูกสันหลังที่แข็งแรง
อ่า
เราเป็นประเทศที่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำทำไมเราไม่รวยสักทีอ่ะ
อืม อ่าใช่ตรงนี้อ่าครับ
อ่าพอมาเจอคนที่ให้แนวความคิดนี้เออมันใช่เลยอ่ะ
ครับใช่
อืม
เสร็จแล้วมันก็ลงทุนแค่สองเดือน
ครับ
อืม
อ่าอย่างน้อยๆเราก็ได้ทานข้าวอันดับแรกเราก็ได้ทานข้าวคุณภาพ
อ่า อ่า
เราคาดหวังว่าเราได้ได้กินข้าวออร์แกนิก
อ่า
อ่าเราคาดหวังว่าเอ้าก็มีเงินปันผล
อ่า
แล้วมันก็ดูแผนการจัดการแล้วมันก็เป็นไปได้นะ
ครับครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าข้าว ดูข้าวเนี่ยมันปกติแล้วมันได้หนึ่งร้อยกิโล
อ่าครับผม
แต่เขาให้เราแค่ยี่สิบกิโลอีกแปดสิบกิโลเขาเอาไปขายให้เราไอ้เงินปันผลมาจากไหนมาจากการขายข้าวแปดสิบกิโล
อ่า ครับซึ่งปกติข้าวกิโลหนึ่งธรรมดาโลละไม่เกินสักร้อยบาทแต่อันนี้เขาไปขาย
อ๋อ
สองร้อยห้าสิบ
โลหนึ่ง สองร้อยห้าสิบ
ใช
นะครับ
่
อืม
ก็เลยเป็นเรื่องจูงใจเราเอาเอาหลักการหัวใจของการช่วยชาวนามาชักจูงเรา
ใช่ ถูกต้องถูกต้องแล้วก็
นะฮะ
เรากดไปช่องไหนเปิดสำนักก็จะมีเขาเรียกว่าเหมือนเหมือนเป็นเหมือนเป็นศูนย์ที่บริการให้ทีมงานว่าถ้าคุณสั่งที่ศูนย์นี้ข้าวก็จะมาที่ศูนย์นี้นะ
บุคคลที่เกี่ยวข้องกับบริษัทนี้มีประมาณสักกี่คนที่เราเห็นอยู่ว่ามีส่วนที่
อ่า
ชักจูงเราเป็นเจ้าของบริษัท ถึงหกคนไหม หกประมาณหกคนเหมือนกับที่สกลนครนะครับ
ใช่ ก็มาที่สกลนคร
วันนี้ที่เดินทางมาหาผมเนี่ย มาเป็นตัวแทนของกลุ่มของพี่ก่อนเนี่ยผมอาจจะขออนุญาตเรียกว่าเป็นกลุ่มสามเนี่ยนะครับ
ใช่
เอ่อ ต้องการให้ทนายสมเกียรติช่วยเรื่องอะไรครับ
เพื่อเรื่องติดตามการ ชำระคืน
อืม
ต้นทุนที่เราลงไป
พูดง่ายๆคือทวงเงินเราคืน
ถูกต้องเพราะว่าเงินเราก็โอน
อ่า
เราโอนเงินสดให้
ครับและ
แต่คุณสัญญาว่าคุณจะจ่ายเราเป็น
และประสงค์จะดำเนินคดีกับเขาด้วย
ถูกต้องค่ะเพราะว่าเพราะว่าเขาก็มีเขาก็มีหนังสือยืนยันว่าถ้าเขาจ่ายเกินวันที่
นะครับ ครับ
ที่เท่าไหร่ วันที่ยี่สิบสี่มกราเนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ย
นะ
เขาจะยินดีที่จะให้เราดำเนิน
ครับ คดีได้เลย
คดีได้ตามกฎต้องตามกฎหมายเพราะเราต้อง
ครับ ในวันนี้ฝากเรียนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่อยู่ชมอยู่ทาง ยูทูบ ทั้งสองช่องสามช่องนี้นะครับ วันนี้ตัวบริษัทข้าวยี่ห้อนี้นะครับ เอ่ออยู่ระหว่างถูกดำเนินคดีหลายจังหวัด มีผู้เสียหายนับพันๆคน นะครับ มูลค่าความเสียหายเมื่อวานนั้นที่ถามแล้วตกใจมากเลยครับกว่าสี่พัน
ครับ
ล้าน ตกใจนะครับกว่าสี่พัน
ครับ
ล้าน และมีการไปร้องเรียนตามหน่วยงานต่างๆใหญ่ๆของทางภาครัฐไม่ว่าจะเป็น ดี เอส ไอ กองปราบบ้าง และตำรวจท้องที่บ้าง แต่ปัจจุบันการดำเนินการของ หน่วยงานต่างๆยังเป็นไปด้วยความล่าช้านิดนึงเพราะผู้ผู้เสียหายมันมีจำนวนมาก ทางพี่เองเขาก็เลยเดินทางมาหาผมโดยตรงที่กกอกโดยนัดนัดแนะกันมาคุยหลักการ ก็โดยความหวังว่าจะให้ทนายสมเกียรติเป็นตัวแทน เช่นเดียวกับกลุ่มที่สกลนคร
ค่ะ
เป็นตัวแทนในการประสานงานดำเนินคดีแล้วก็ทวงถามเงินที่ ถูก ชักจูงไปถูก หลอกให้เอาเอาไปลงทุน
ค่ะ
นะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่เขาก็เลยมามาหาผมโดยเป็นตัวแทนมาก่อน นะครับฝากเตือนย้ำนะครับการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง โดยเฉพาะการลงทุนที่ มีข้อเสนอที่มันแปลกๆมีการแจกรถเบนซ์มีการปันผลเป็นรายวัน เอ่อที่มันเกินความเป็นจริงเราต้องพิจารณาให้ดีด้วย นะครับเราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อเขา
ครับ
นะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่เอนะครับนามสมมุติ
ค่ะ ค่ะ
นามสมมุตินะครับขออนุญาตไม่สงวนนามท่านไว้ นะครับเดี๋ยวมีความคืบหน้าอย่างไรเกี่ยวกับกลุ่มสามผมจะ มานำเสนออีกทีหนึ่งก็แล้วกัน
ค่ะ
ครับ
นะครับขอบคุณพี่เอนะครับเดี๋ยวพี่เออย่าเพิ่งหันหลังนะครับอย่าเพิ่งหันหน้ามานะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่เอ
ให้เขาลงก่อนนะ
เอ่อของพี่เอเป็นตัวแทนของกลุ่มสิบคนใช่ไหมคะ
ตอนนี้ติดต่อได้ประมาณสิบคนอยู่ที่กาฬสินธุ์
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
และผมเชื่อว่าจะมีตามมาอีก ผมคิดว่าจะมี
ครับ
เยอะเลย
ตามมาอีก
ครับ
ใช่ไหมคะ โอเค แล้วก็ให้
อา
ทนายอ่ารับโทรศัพท์ไปก่อนนะ
ดีครับพี่